ได้ยินชื่อเรอัลมาดริดเมื่อไหร่ แฟนบอลอย่างเราๆ ก็ต้องนึกถึงความยิ่งใหญ่ แชมป์นับไม่ถ้วน และแน่นอนนะครับ มีนักเตะที่เก่งกาจมากมาย ที่ตบเท้ามาเล่นที่ซานติโกเบอร์นาเบล ในประวัติศาสตร์ของราชันชุดขาว มีผู้เล่นระดับโลกมาร่วมทีมนับไม่ถ้วน สกู๊ปพิเศษจาก Thai score จะไปชม ห้า ตัวรุกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นที่สุดของพวกเขาในช่วง สิบ ปีหลังสุด ซึ่งเราก็นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเก้า เริ่มจากอันดับที่ ห้า นะครับ ก็คือกอนซาโล อิกวาอิน กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินา อิกวาอินถูกราชันชุดขาวคว้ามาจากริเวอร์เพลททีมลีกอาร์เจนตินาบ้านเกิดปี สองพันเจ็ด และอยู่กับทีมถึงปี สองพันสิบสาม ซึ่งช่วงหลังปี สองพันสิบ เป็นต้นมา ดาวยิงอาร์เจนตินก็มีฟอร์มการเล่นที่กลมกล่อม สามฤดูกาลหลังที่เลยปี สองพันสิบ มาแล้ว เจ้าของฉายาเอลปิปิต้า ยิงรวม ห้าสิบเจ็ด ประตู และแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูสำคัญอีกหลายครั้ง ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลิก้า และทำสถิติยิ่งใหญ่ โดยเก็บแต้มถึง หนึ่งร้อย แต้ม และยิงต่อซีซั่นมากที่สุดที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาก็มีส่วนร่วมด้วย เพราะเจ้าตัวยิงไป ยี่สิบสอง ประตู คิดเป็นค่าเฉลี่ยในสนาม แปดสิบ นาทีก็ต้องมี หนึ่ง ประตู อีกวาอินย้ายไปอยู่กับนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม แต่จากความยอดเยี่ยมที่ทำไว้ จึงเหมาะสมนะครับที่จะอยู่ในลิสต์นี้ อันดับที่ สี่ ยังเป็นนักเตะสัญชาติอาร์เจนตินนั่นก็คืออังเคล ดิมาเรีย ซึ่งเป็นปีกที่ได้รับการกล่าวถึงว่ามีความเร็ว ทักษะดี และเป็นจอมแอสซิสต์ ดิมาเรียย้ายมาจากเบนฟิก้าในปี สองพันสิบ นะครับ และอยู่เล่นที่ซานติโกเบอร์นาเบลถึงปี สองพันสิบสี่ ก่อนย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะร่วมงานกับลอสบังโกสแค่ สี่ ซีซั่น แต่เป็น สี่ ซีซั่นแห่งคุณภาพ พอนี้เป็นแกนหลักสำคัญในการช่วยทีมประสบความสำเร็จ ดีมาเรียวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ เล่นได้ทั้งสองฝั่งด้วย และก็เจนจัดเรื่องการอ่านเกมรุก ซึ่งรู้กันดีว่ามีทักษะการจ่ายบอลที่ล้นเหลือ ปีกฟ้าขาวแอสซิสต์มากถึง หกสิบสอง ครั้งในช่วงเวลา สี่ ปี และยังยิงประตูได้ สามสิบสอง สกอร์ แบบนี้ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ซึ่งจากความยอดเยี่ยมดังกล่าว ก็เป็นส่วนช่วยเรอัลมาดริดนั้นคว้าแชมป์ลาลีกาในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง และโคปาเดลเรย์ สอง สมัย รวมทั้งรายการยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ซึ่งปีนั้นเจ้าตัวก็ยิงช่วยทีมไป สาม ประตู ว่ากันว่าเมื่อดิมาเรียย้ายออกไปแล้ว เกมรุกริมเส้นของราชันชุดขาวก็ต้องจูนกันใหม่เป็นเวลานานเลยทีเดียว มาต่ออันดับที่สามนะครับ นั่นคือแกเรตเบลที่ย้ายจากทอตแนมฮอสเปอร์มาที่เบอร์นาเบลในปี สองพันสิบสาม ด้วยค่าตัวมหาศาล แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ช่วงก่อนย้ายมานั้น สตาร์ทีมชาติเวลส์เป็นนักเตะตัวท็อปของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และเมื่อมาสู่รังราชัน ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ทันที จากการประสานงานร่วมกับสองสตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดกับคาริมเบนเซม่า หรือที่วงการตั้งชื่อให้ว่าหน่วยรบแนวรุก บี บี ซี นั่นเอง ซีซั่นแรกเบลยิงรวม ยี่สิบสอง ประตูนะครับ และมีส่วนช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์ ซึ่งประกอบไปด้วยโคปาเดลเรย์กับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นั่นเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเอามากๆ จุดเด่นของเบลคือเป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง ดุดันในเกมรุก และทำประตูสำคัญช่วยทีมได้บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างในซีซั่นแรก ที่ยิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมนัดชิงชนะเลิศ รายการ ยู ซี แอล ที่ชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งประตูของเจ้าตัวก็เป็นสกอร์ให้ทีมนำสองประตูต่อหนึ่ง เช่นเดียวกับในรายการโคปาเดลเรย์ซึ่งเกิดขึ้นในปีเดียวกัน ที่เจ้าตัวใช้ความแข็งแกร่งระดับพลังเทอร์โบ กระชากหนีกองหลังบาร์ซ่าจากด้านข้าง ก่อนพังประตูชัยช่วยทีมชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง และที่อยู่ในความทรงจำของโลกฟุตบอล ก็คือ สอง ประตูในเกมนัดชิงชนะเลิศรายการยุโรป ที่ชนะลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อหนึ่ง ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งประตูแรกก็คือลูกจักรยานอากาศสุดสวยนั่นเอง หก ฤดูกาลนับตั้งแต่ย้ายมา เบลก็ทำประตูให้ราชันชุดขาวเกิน หนึ่งร้อย ประตูเรียบร้อยแล้ว และยังเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่คว้าแชมป์ยุโรป สาม ปีติด แบบนี้ยังไงก็ต้องถือว่ายอดเยี่ยมและคุ้มค่าตัวนะครับ อันดับที่สองได้แก่คาริมเบนเซม่ากองหน้าฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงในปี สองพันเก้า ด้วยราคา สามสิบห้า ล้านยูโร ก็ถือว่าแพงเอาการนะครับสำหรับดาวรุ่งวัยที่ สิบสอง ปี แม้จะเป็นยอดดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศส แต่จากการที่อายุน้อย และต้องมาอยู่ในทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ รวมทั้งมีความคาดหวังสูงจากแฟนบอล ก็น่าจะทำให้นักเตะคนหนึ่งเสียอนาคตได้เลย อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเบนเซม่า เจ้าตัวใช้เวลาปรับตัวไม่นานนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำผลงานตอบแทนทีมมาจนถึงปัจจุบัน ในบทบาทกองหน้าหมายเลขเก้า เบนเซม่าอาจไม่ได้ยิงประตูถล่มทลาย แต่ก็ไม่เคยหายไปนาน และที่สำคัญได้รับการยกย่องว่ามีรูปแบบการเล่นที่เป็นประโยชน์ในการช่วยแนวรุก บี บี ซี ลงตัวแบบไม่น่าเชื่อ เบนเซม่ายิงทะลุเกิน สองร้อย ประตูจาก สิบ ซีซั่นนับตั้งแต่ย้ายมา และเป็นส่วนสำคัญช่วยทีมซิลแชมป์มากมายนะครับ และก็มีไฮไลท์อยู่ที่การคว้าแชมเปี้ยนส์ลีก สาม ปีติด คล้ายๆกับแกเรตเบล ซึ่งในส่วนของกองหน้าฝรั่งเศสก็เป็น สี่ สมัยนะครับ เพราะต้องรวมซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เข้าไปด้วย จนถึงตอนนี้แม้คริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายออกไปแล้ว รวมถึงแกเรตเบลบทบาทน้อยลง แต่เบนเซม่าก็ยังเป็นสตาร์คนสำคัญในแดนหน้าของสโมสร ดังนั้นจึงต้องยกย่องให้เจ้าตัวเป็นหมายเลขสองในการจัดอันดับนี้ อันดับที่หนึ่ง คงเดากันได้ไม่ยากอยู่แล้ว และคงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเจ้าตำนานอย่างคริสเตียโนโรนัลโด นับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันเก้า ด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสก็สร้างเรื่องราวมหัศจรรย์ไว้มากมายที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล จนค่าตัวดังกล่าวที่เป็นสถิติโลกในเวลานั้นเป็นราคาที่ถูกไปเลย โรนัลโดเป็นหัวใจสำคัญช่วยลอสบังโกสคว้าแชมป์รวม สิบห้า รายการ โดยแบ่งเป็นหลักๆอย่างลาลิก้า สอง สมัย โคปาเดเร สอง สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สี่ สมัย เจ้าของแบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น เป็นเจ้าแห่งการทำสถิติต่างๆมากมาย อาทิเป็นดาวซัลโวของรายการแชมเปี้ยนส์ลีก สาม ปีติด ซึ่งก็คือปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเจ็ด และ สาม ปีนั้น ราชันชุดขาวก็ก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ โรนัลโดยิงประตูถล่มทลายตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมาเลยนะครับ และนับรวม เก้า ฤดูกาลก็ยิงมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ประตู เป็นดาวซัลโวหมายเลขหนึ่งของสโมสร แซงหน้าราอูลกอนซาเลสขวัญใจคนก่อนที่ยิงไป สามร้อยยี่สิบสาม ประตูอย่างราบคาบ และเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะหาใครมาทำแบบนี้ได้อีก ไฮไลท์ของโรนัลโดก็คือในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง และซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ที่ยิงรวมทุกรายการ หกสิบ ประตูและ หกสิบเอ็ด ประตูตามลำดับ ซึ่งในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง คือเจ้าตัวทำแฮตทริกในเกมลาลิก้ามากถึง แปด ครั้ง นี่เป็นสถิติสูงสุดต่อหนึ่งฤดูกาลเลยทีเดียว อีกคนที่ทำได้แบบนี้ก็คือลิโอเนลเมสซี่ในปีเดียวกันนั้น สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเป็นศูนย์กลางของราชันชุดขาวทุกปีที่อยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนหน้ากุนซือไปกี่รายก็ตาม ได้ตั้งแต่มาเรียเปเยกินี โชเซ่มูรินโญ่ คาร์โลอันเชลอตติ ราฟาเบนิเตส และซินเนดีนซีดาน ความยิ่งใหญ่ของโรนัลโดที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์สี่สมัยในช่วงที่อยู่เบอร์นาเบล เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ สิบ ปีหลัง แต่เราพูดได้เลยนะครับว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสนั้น เป็นหนึ่งในแข้งประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดเลยทีเดียว นี่คือยอด ห้า นักเตะในแดนหน้าของราชันชุดขาว ที่ถูกมองว่ายอดเยี่ยมที่สุดในช่วง สิบ ปีหลังสุด ยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในข่ายนะครับ แต่เชื่อว่าที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนี้ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแล้ว เพราะทุกคนล้วนสร้างผลงานจนตัวเองนั้นขึ้นชั้นเป็นตำนาน และที่สำคัญช่วยทีมประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนแล้วนั่นเอง